สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์นะครับสำหรับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยขนาด 10 แรงม้านะครับใช้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับของมิตซูบิชินะครับขนาด 10 แรงม้านะครับโดยส่งเป็นท่อ PE มาขนาด 3 นิ้วนะครับกับแผง mono half cell นะครับขนาด 670 วัตต์จำนวน 18 แผ่นนะครับลอยอยู่กลางน้ำเลยนะครับเนื่องจากพื้นที่ด้านบนเนี่ยนะครับมีต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับลมเยอะมากนะครับก็จะทำงานได้ไม่สะดวกนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับเราก็เลือกที่จะทำทุ่นเอาไว้กลางน้ำเลยนะฮะตอนนี้เราก็ติดตั้งกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับระบบนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งเราก็ได้ทำนะฮะกรงนะฮะล็อกกันขโมยแล้วก็ทำในส่วนของหลังคานะครับกันแดดกันฝนให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราทดสอบระบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 10 แรงม้านะครับ กับอินเวอร์เตอร์ INVT รุ่นถึกรุ่นทนของเรานะครับในตู้ของเราเนี่ยนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของเบรกเกอร์ DC นะครับแล้วก็กันฟ้ารวมถึง timer ตั้งเวลาเปิดปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับที่นี่ก็อาจจะตั้งเวลาเปิดนะฮะ8โมงเช้าแล้วก็ปิดประมาณสัก5โมงเย็นนะครับทำงานแบบนี้ทุกๆวันนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นมาเปิดมาปิดนะครับก็สะดวกสำหรับคนที่ดูแลนะครับสำหรับน้ำที่จะสูบจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะสูบขึ้นไปเก็บบนอ่างด้านบนนะฮะเพื่อที่จะเอาไว้ไปใช้ทำประปาเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับตอนนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ run แล้วนะฮะขึ้นไป 37-38 เฮิรตซ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะฮะน้ำกันด้านบนนะฮะตอนนี้น่าจะ run เต็ม 50 เฮิรตซ์แน่นอนนะครับเพราะว่าแดดยังดีอยู่นะฮะตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบบ่ายสองนะครับ ท่อนะฮะเราใช้เป็นท่อ HDPE ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้ใช้ไมโครนะฮะมาขุดแล้วก็ฝังให้เรียบร้อยนะครับเป็นท่อขนาด 3 นิ้วแล้วก็ขุดฝังนะฮะตามแนวถนนนี้ไปเลยนะครับถนนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีป่านะครับคือมันเป็นชายป่าชุมชนนะครับบางปีก็อาจจะมีเรื่องของไฟป่าบ้างนะครับหรือว่าจะเกิดจากไฟที่ ชาวบ้านจุดอะไรแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับจะเจอจอบเจอเสียมอะไรแบบนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องกลบฝังนะฮะเพื่อป้องกันนะครับเรื่องของไฟป่าเรื่องของจอบเสียมของมีคมนะฮะมาบาดทำให้ชำรุดเสียหายนะฮะ ในส่วนของท่อเนี่ยนะครับ เราส่งมาขนาด 3 นิ้วนะฮะระยะทางเนี่ยประมาณ 150 เมตร นะฮะความลาดชันเนี่ยก็ประมาณสัก 10 เมตรนะฮะความดิ่งนะฮะสูงในแนวดิ่งนะครับประมาณ 10 เมตรนะฮะตรงนี้นะครับก็เดินเข้ามานะหายใจเร็วและเหนื่อยนะครับก็ชันเหมือนกันนะครับเราก็เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำที่ออกจากท่อขนาด 3 นิ้วของปั๊ม 10 แรงม้าเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ แรงไหมนะออกมาเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่านะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ที่จะใช้ไปทำสปริงเกอร์ นะครับรดน้ำต้นไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนทำไร่ทำนาชุดนี้นะครับ เป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะสำหรับที่ต้องการที่จะดูดน้ำผิวดินนะครับ นี่ฮะและนี่คือน้ำ นะครับที่ออกจากท่อขนาด 3 นิ้วนะฮะ สวยๆนะครับเนี่ยออกพุ่งๆแรงๆแบบนี้นะครับแน่นๆท่อกันแบบนี้เลย นะครับสำหรับพี่น้องที่จะไปดันสปริงเกอร์นะชุดนี้ผมแนะนำเลยนะครับ100-200หัวนี่ชิวๆสบายๆเลยได้แน่นอนนะเดี๋ยวประมาณกลางเดือนเนี่ยนะครับเราก็จะไปติดตั้งที่จังหวัดระยองเป็นชุดนี้เลยนะครับแต่ว่าปั๊มเดิมลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับก็จะติดตั้งในส่วนของโซลาร์เซลล์ขนาด 10 แรงม้าให้ไปนะครับแรงๆสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับที่อยากจะติดตั้งนะครับแล้ว ไม่มีความรู้ก็โทรมาสอบถามเราได้ หรือว่าอยากจะติดตั้งไม่มีทีมงานไม่มีทีมช่างนะครับทักทายเราเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะโทรกันมานะครับที่เบอร์ 081 596 8826 นะครับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ